คนมายืนรอจำนวนมากนี่อ่าเพื่อมารับอาหารที่เอ่อที่ผลได้รับผลกระทบตอนนี้เป็นไงบ้างครับเห็นเริ่มเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ
ครับ ว่าเริ่มมาแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบสาม
อืม
อ่าจะแจกตั้งแต่ห้าโมงไป
ครับ
เดี๋ยวนี้คนเยอะขึ้นทุกวันเพราะว่าเขาคนรู้รู้รู้กัน <laughs> วันแรกๆยังไม่ไม่เท่าไหร่แต่ตอนเนี้ยห้านาทีสิบนาทีหมด
อืมเราแจกเป็นอาหารอะไรครับ
<laughs> เป็นวันนี้เป็นข้าวซอยเมนูแต่ละวันไม่เหมือนกันอ่าเป็นข้าวซอย
อืม ครับอ๋อแต่ว่าที่ร้านเป็นร้านอาหารพื้นเมืองนะครับเนาะ
ใช่ใช่ใช่พยายามจะเอาอาหารพื้นเมืองที่เราเราทำแต่ว่าบางบางคนแถวนี้เขาไม่ได้มากินตอนที่ที่เราขายมันอาจจะแพงไปก็เลยตอนนี้เราก็ทำให้เขาได้มากินกันเขาจะได้อ่าเขาจะได้มาได้มีอ่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาจะได้มาชิม
ครับ ก็ได้มีโอกาสมารับประทานเนาะ
ใช่ใช่
ครับแล้วเราเราจำกัดไหมครับว่ากี่คน
เอ้ยวันประมาณสามร้อยครับ
สามร้อยเนาะ
ครับสามร้อย
ครับ
คนละหนึ่งชุดหรือเปล่า
คนละ